พี่ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะนี่ขึ้นไปกันดีกว่านะ ปลอดภัยแล้วเหมือนกัน เจ็บแอว
เจ็บตรงไหน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แบล็คเมย์ออนทัวร์ ครับ
Vlog EP ที่ 11 ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
วันนี้เรามาออกกำลังกายค่ะ ออกวันละนิดชีวิตแจ่มใสเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ แต่ออกปีละครั้งพอเหนื่อย
จะเป็นยังไงไปดู
ไป โอ๊ยถ่ายทำไมเนี่ย ไม่ตลก
ไปแข่งกับน้องเขาเลย เจ็บตรงไหน
เที่ยงหายกับหาย
ไปไหนไปไหน
หิว
หิวละ ไปไหนต่อ
โอ้ยเจ็บอ่ะไปโรงพยาบาลอ่ะเจ็บอ่ะ
ไปไหนต่อ
เจ็บแต่เจ็บแต่ไม่ตลกนะคะ ไม่ตลก
แล้วใครบอกเอานิ้วไปไว้พื้นล้อ
มันไม่ได้ตั้งใจ มันแบบไปคนเดียวอ่ะ
ไปสวนสีเมืองต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็ไปด้วยกัน
เย้
เดี๋ยวเราจะไปสวนสีเมืองกันต่อนะครับผมเราจะไปออกกำลังกายกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเราถึงที่สวนสีเมืองกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกาย exercise everybody กันนะคะ
เครื่องนี้มันออกกำลังกายยังไงครับ
ออกขาค่ะออกขา ตอนนี้ได้ขาเหมือนปั่นจักรยานเงี้ยๆ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำอย่างนั้นกันหรอกเขาจะทำกันอย่างนี้
ทำยังไง มันจะได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ได้ L L D
L มัน L แต่ก็ L ผมว่าได้เจ็บ อย่างเงี้ย
ระบบยาก
ระบบอะไรเนี่ย
ระบบยาก
ฮัชฮัช ทำหน้าดีๆนะ
พี่หนึ่งคนละข้าง
คือต้องขึ้นมากับมันอีก อายไหม
หาย
ดูคนอย่างเยอะ ถามว่าได้อะไรนี่เครื่องเนี่ย
และเอว
เอวก็อยู่ที่เดิม ไหนที่วิ่งตามแหละโอ้ยเหี้ย ให้10 ครั้ง
ต้องลงสุดขึ้นสุดไหม
ใช่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เออ
พี่นวดหลัง
ใช่เหรอ ใช่ไหมเติ้ล มันคือที่อะไรอ่ะ เหรอ อาจจะเป็นที่นวดแขน ปาด หนัก
มึงเอาเข้าสิ
อุ้ย ไม่เอาละหนัก เขาเล่นแบบนี้เหรอ ไม่พ้นว่ะ จะไม่เอาละอุ้ยแมว
หมา
น่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลยคนสวยจังเลย วันหมาเลย
ก็หมา
เอา
พี่ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะนี่ขึ้นไปกันดีกว่านะ ปลอดภัยแล้วเหมือนกัน แมว
ออกไป
มัน
เราจะเล่นอันนี้
ปวด มันปวด
กลัวนอกของเต็ม
กลิ่นกัญชามาแน่เลย
ไหนมาออกกำลังกายมาเล่นกับละออนเนี่ย เดี๋ยวดูมันจะมาหารองเท้า โน่น เราออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินขนมที่เราจะไปกินขนมกันที่ไหนอะ ถามว่าไปกินขนมกันที่ไหน
ดีเพส
ฮะ
ดิบไม่ดีเพสเลย สรุปว่าเราออกกำลังกายแล้วเราก็มาร้านหมูกระทะ
เราไปกินหมูกระทะกันไหม
จบ
ไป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 
สามชั้นสองค่ะ กะหรี่หนึ่งค่ะหมูกรอบหนึ่งค่ะ เอาอย่างแฮม น้ำอารมณ์หนึ่งค่ะ
สบายนางหนึ่งค่ะ
ไข่นี่กันก่อนหรือว่าไข่ซองเพิ่ม น้ำแข็งหนึ่งค่ะ แก้วซีใบค่ะ
ตอนนี้อยู่ร้านไหนครับฟัง
ร้านวังผาหมากระทุเฮ้เฮ้ถูกแล้ว
พูดชัด
หมากระทุเฮ้หมูกระทะเฮ้
รู้ว่าเราอยู่ร้านไหน
วังผาหมากระทุ
หมูกระทะ
ครับ
ออกกำลังกายเพื่ออะไรครับ
ก็กินไงเราจะได้เผาผลาญเราจะได้กินเยอะ
ให้รางวัลตัวเองไง
ๆเออเราให้รางวัลตัวเองเราออกกำลังกายแล้ว
ไม่เราหลบจะเห็นแล้ว เป็นอะไร
ใช่นะคะสีอะไร
เกียร์สาม
ร้อน รับเสนอเมืองวัฒนธรรม
ขี้
ก๊อก
ก๊อก
ก็คืออะไร
ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อก ภาษาไทยแปลว่า
ก๊อกนะคะ
แก้วน้ำหรือว่าภาชนะอะไรที่มันแบบเล็กๆก๊อกก๊อกอ่องอะไรแบบ
ก็คือก๊อกนั่นแหละค่ะ
เผื่อ FC
ทุกวันนี้เวลาพูดไทยมันก็ปลาแรดอยู่แล้วอะ
อะไร
ปลาแรดก็คือสะดุด
ก็คือลื่น
เอา
คนละ ลื่นมันทะเลิศ
เออ
ปลาแรดก็คือสะดุดอ่ะไม่รู้จักคำว่าคะแนมเหรอ
จักแต่มูความหมาย แต่ก็
คะแนน
แต่อธิบายไม่ถูก
คะแนมคือมันได้จะหนาคะแนนมันก็จะได้แปลว่าขอให้ เออคะแนนแปลว่าขอให้ คะแนนมันกินมดตัวน่ะ
เออ
คะแนน
ไปขี้นานจังเลยครับ
ใจ ยิ่งห้ามอย่าร้องเพลงตอนกินข้าวเดี๋ยวได้ผัวแก่ ได้อยู่แล้วไม่ต้องร้องหรอก
อุ้ยว่ามึงว่าใครแก่
เอาเหรอ ขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะครับ ไม่ออกกำลังกายแล้ว
ไม่ทำ ASMR หรอ
ก็บอกว่าทำ SMS
นี่นะคะ
ย่อยใส่เสื้อ
แต่
ทำไมเต้นหล่อจังวันนี้
รอลงดอยอะนะ
ไฟแรงมากอะ
เดี๋ยว
แต่ก็ไม่เท่าไฟล่างของเราสองคนละที
ทำดี
เราเป็นดารา
ไม่ได้ทำดีๆทำหมูกระทะ
ตีกันให้หมด
โอ้มันจะตาย
ขาย ไม่สุก
อะไรหมด
หอม
เดี๋ยว
ร้อน
เอ้า ไม่จิ้มน้ำจิ้มเหรอ
จิ้มแล้ว นี่ไง
ติดคอ
คำแรกติดใจ คำต่อไปติดเตียง
อร่อย
โอเค ขอบคุณสำหรับหมูกระทะมื้อนี้ที่ข้าวฟ่างเป็นคนเลี้ยงด้วยนะครับ นี่
เย้ ฟ่างจ่ายแต่ตังค์พี่หนึ่ง พี่หนึ่ง โทรศัพท์พี่หนึ่งสแกน แต่ฟ่างเป็นคนจ่ายนะ
พี่ไม่มีเงิน
หนูก็ไม่มีเงิน ได้ขัดกระทะกัน
กลับบ้านครับ กินได้แล้วครับ อร่อย โอ้โห ยกซด เราไปไหนกันต่อครับ
ไปบ้านเถอะ ซื้ออีโน
ทำไมต้องซื้ออีโน โอ้โห
มวนท้องแต่เช้าแล้ว
มวนท้องคืออะไรอะ
มันแบบว่า มันเหมือนแบบในกระ เออ แบบเหมือนจะไข่ซ้ำ ไข่หลอก ไข่แบบเบะ อยากจู้ๆ ตลอดเวลา
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ
อิ่มแล้วนอนได้
โอ้ วันนี้ไม่มีสาระ มีแต่สาหร่ายครับผม EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม
ไปปางแกะแน่นอน แกะมาแล้ว
ไม่ไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย